พื่อนละมาส่งพี่ละรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปคุยกับพี่อยู่ค่ะ ที่ ที่ ที่หน้าโรงพี่ แล้วก็ ก็ ก็คุยกับเขาว่า เออ หนูมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะคือคือช่วงเช้าได้ไปงานช่วงเช้าไหมคะ
พอดีช่วงเช้าโมดูแลฝั่งแม่ออส
อืม
แม่ พวกแม่ ๆ ผู้ใหญ่ก็เลยต้องมาพร้อมกับแม่ ๆ อะนะคะ เลยไม่ได้ไปค่ะ
ค่ะบอกอะไรพี่คะบอกอะไรพี่โม
ก็บอกเขาว่า เอ่อ หนูมาส่งแล้ว แล้วก็อยากให้พี่สบายใจ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้หนูว่าทุกอย่างก็กระจ่างขึ้นมากแล้วในแง่ของหนูนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็อยากให้รอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
ค่ะตลอดสามเดือนที่ผ่านมามันมีหลากหลายอารมณ์มากทั้งเรื่องคดีทั้งเรื่องความรู้สึก
อย่างล่า
เอออย่างล่าสุดก็มีเรื่อง
ที่ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเรามีความ
อืมอืม
เรื่องโทรศัพท์อะเหรอ
คิดยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะ ก็ ก็ได้ทราบแล้วอะนะคะ อย่าง อย่างเรื่องโทรศัพท์โมก็ทราบแล้วค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของเพจก็ดีใช่ไหมคะ เพจอะไรนะ
เพจเมลอน Official
Melon Official อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่ ที่เราก็ เราก็รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ได้มีทาง ก็ ก็ได้มีการ contact ไปเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ เราไม่ได้
ค่ะ
contact ไปสิ เขา contact มาหาโม
อ๋อก็คือ
เขาเขาว่ายังไงมั่งฮะเขาติดต่อมาว่ายังไงมั่ง
เยอะมากเลยค่ะ ก็เราได้ดูต่างๆว่าจริงไหม อันนี้จริงไหม อันนี้จริงไม่จริง หลักฐานมีอะไรบ้าง ซึ่งบางอย่างทางนั้นเขาก็ยังกู้อยู่อะนะคะ แต่ว่าโมได้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่า ว่าเป็นเครื่องพี่จริงหรือว่าไม่จริง
แสดงว่าโมโมได้เห็นมากกว่าที่เขาปล่อยออกมาแล้วใช่ปะใช่ไหม
โมรู้ว่า
โมมองโมมองว่ายังไงเพราะว่าบางคนจะมองว่าเอ๊ะตกลงว่าเพจนี้หรือหรือโซเชียลเนี้ยทำมาเพื่อตกลงช่วยหรือทำลายโมกันแน่
ก็ก็เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะ เพจ Melon Official ที่มีคนตามล้านสี่กว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคนทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าถ้าพี่ถามแล้วที่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
เอ่อ ถ้า ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ตามกฎหมาย อันนี้ที่โมทราบมา
แต่ว่าถ้า ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุด บางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหม หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีการพูดคุยกันค่ะ แต่ก็ ก็นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีก หนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกเออคนที่ทำ
คนที่ทำมาค่ะคนที่ทำมาค่ะ
ตอบไม่ได้อะ ขอโทษค่ะหนูขอโทษ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และและส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขาเขามาช่วยหรือเขามาปัด
แล้ว
ถามว่าถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบ ก็เราก็ปล่อยให้เขาทำ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหาย เราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหาย ถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริง ก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆ ซึ่งหนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อแอดไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆ ขอดูอัลบั้มต่างๆ รูปภาพต่างๆ หนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
แล้วกับภาพละกับภาพล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไป
เรากังวลเรากังวลเรื่องภาพ
ที่ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
หากติก
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทรโทรมา
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่ที่ลงเพจ
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่ายสอง
ถัด
สามสิบเก้าค่ะ
ถัดจากพี่ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิปเป็นคลิป
เป็นคลิปจริง
อ่าเป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราขอเขาแล้วค่ะ ขอแล้ว แล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เราจะเขาจะ
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอก
ทำตามที่เราห้าม
อันนี้หนูยอมรับ
อืม
แต่ว่าเราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
โมถ้าหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์เขาแบบพูดคุยกับเราเรายินดีไหม
ให้ข้อมูล
หนูคุยมาตลอดเลยตำรวจไซเบอร์เนี่ย
คุยแล้ว
หนูคุยของหนูมาตลอด แต่ว่าเขายังไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะที่จะทำได้ก็เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ต้องมีคนไปแจ้ง
เพราะว่ามีคนร้องทุกข์
ผู้เสียหายหรือหรือรอทางญาติของโมไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ายัง
ซึ่งคนที่ทำได้
ตอนนี้ใครทำใครที่ทำได้
ไม่มีมันก็เกินอำนาจหน้าที่เขา พี่ก็ต้องเข้าใจตำรวจ
ใครมีอำนาจใครมีอำนาจใน
ทางตำรวจไซเบอร์ด้วย
ชำนาญทางทำได้
การไปร้องทุกข์ตรงนี้ได้คะโมคุณ
ครอบครัวครอบครัวครอบครัว
เจ้าหน้าที่บอก
ใช่ค่ะ
พี่พี่ขออีกคำถามหนึ่งเนาะ
ได้
หนูพอรู้ไหมว่าโทรศัพท์
อันนี้คือตอบเยอะมากเลย
ไม่ไม่โทรศัพท์มือถือโมอยู่กับใครเนี่ยค่ะตอนเนี้ยตอบตอบเท่าที่ตอบได้
ตอบไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วยค่ะ
แต่หนูรู้
โมแต่โมรู้ไหมว่าโทรศัพท์มันไปอยู่กับคนคนนั้นได้ยังไง
รอให้พวกเขาออกมาบอกเองดีกว่า เพราะว่าหลายๆอย่างตอนนี้ก็พูดกันเองออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะอะนะคะ
แสดงว่าจะมีทางฝ่ายที่ได้รับมือถือไปออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเหรอครับโม
แสดงว่าตอนนี้
หนูไม่ หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมา แต่ว่า ใครที่ หนูไม่รู้ว่าใครที่เอาโทรศัพท์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดกันออกมาเอง ซึ่งตอนนี้ก็ก็มีการพูดแล้วนี่คะไม่ใช่หรอคะ
เอาล่ะก็โยงตามข่าวเนาะเออ
เห็นตอนนี้ทาง
อ่าให้ให้พวกพี่ไปย้อนดูเอง
ว่ากันตามข่าว
แสดงว่า
แต่หนูว่าเขาพูดกันแล้วนะคะ
ถ้าไม่มีใครร้องทุกข์ถ้าคุณแม่ไม่ทำอะไรค่ะเรื่องนี้ก็จะจบไปแบบนี้เหรอคะโมเราคิดว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้หนู ขอทางนั้นแค่ว่าวันนี้มันเป็นวันของพี่จริงๆเราอยากส่งพี่จริงๆแล้วเดี๋ยวเสร็จงาน
อ่า
เราค่อยขอคอนแทคเขาไปใหม่ค่ะ
โอเค
พี่โมคะ
อ่ะ
ไอพวกภาพคลิปต่างๆที่เขาส่งมาเนี่ยมันพอจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีได้ไหมอ่ะ
มันจะคลี่คลายได้มากขึ้น
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอะไรเลย
ไม่เกี่ยว ต่อให้อยู่ในคดีก็เบามากเอาผิดใครไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เอาล่ะพวกพี่งงหมดแล้วค่ะ แล้วพวกพี่ก็ขอบคุณโมแล้วล่ะ
<laughs>
อย่างงกับหนูนะหนูขอโทษแบบ
ค่ะ เออขอบคุณโมอ่ะ
ได้
หนูไม่รู้จะ
ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจพวกพี่ก็ถามตามน้ำที่ตามหน้าที่เนาะเอออ่ะหมดแล้วแหละปล่อยน้องไปเถอะ
พูดอะไรหนูแบบ อืม
โอเคเนาะขอบคุณนะคะ